ฉันชื่อบุญเกิดจ้ะพี่ พี่ทองดีไปไหน ไอ้บุญเกิดขอติดสอยห้อยตามไปด้วยอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวข้าก็จะถีบเขาให้หรอก
ถ้าถีบล่ะก็เกิดเรื่องใหญ่
เอ็งจะสู้ข้าหรือไงวะ
เปล่าจ้า แต่ตูดฉันก็จะเจ็บนะสิ แล้วพี่ทองดีก็ต้องเดือดร้อนประคองฉัน
ไอ้บุญเกิด
ฉันรักพี่ทองดีเหมือนพี่ชาย เป็นพ่อคนที่สองของฉันก็ว่าได้
คิดถึงบุญเกิดอีกแล้วเหรอคะเจ้าคุณพี่
รู้สึกเหมือนเหตุการณ์ระหว่างพี่กับมัน เพิ่งจะผ่านไปเมื่อวันวานนี้ แล้วนี่ เมียของมันเป็นยังไงบ้าง
สะอิ่งพอจะทำใจได้แล้วเจ้าค่ะ
มันเข้มแข็งซะยิ่งกว่าพี่อีกนะ บอกนางเสอิ่งด้วยว่าไม่ต้องกลัวอันใด เราจะดูแลมันไปตลอดชีวิตของเรา เหมือนกับน้องสาวแท้ๆว่าแต่ครรภ์ของแม่ลำยงเถอะ ดูอุ้ยอ้ายเต็มที จะถึงกำหนดเมื่อไหร่แล้วเนี่ย
คงเร็วๆนี้แหละเจ้าค่ะ อุ๊ย พอทักเข้าก็รู้สึกเจ็บทันที
เฮ้ยใครอยู่นั่นน่ะ รีบไปตามหมอตำแยมาเดี๋ยวนี้ เมียข้าจะคลอดลูกแล้วเว้ยได้ยินไหมเว้ยไปหน่อยเว้ยเร็ว เป็นยังไงบ้างแม่ลำยง คงเจ็บมากสินะ ลูกตัวใหญ่เหลือเกินนี่
พอทนได้เจ้าค่ะ ลูกคนที่สองคลอดง่ายกว่าคนแรกมากนัก แต่ว่า
อันใดเหรอจ๊ะ
ลูกคนที่สองก็ยังเป็นชาย แต่เจ้าคุณพี่บอกว่าอยากได้ลูกสาว คงทำให้เจ้าคุณพี่ผิดหวัง
ไม่ดอกจ้า ถึงจะเป็นลูกชายเพื่อยังรักมัน ส่วนลูกสาวเอาไว้คนที่สามก็ได้
แล้วถ้าคนที่สามยังเป็นชายอีกละเจ้าคะ
ก็รอคนที่สี่ที่ห้าหรือคนที่หกต่อไปก็ได้นี่นะ <laughs> ไม่เห็นจะมีปัญหาอันใด ถ้าได้ลูกสาวคนที่เจ็ดก็ยิ่งดีใหญ่เลย
ไม่ไหวดอกเจ้าค่ะ คืนให้มีเป็นขโยงอย่างนั้นคงต้องหาเมียใหม่มาช่วยอุ้มท้องให้
พี่บอกแม่ลำยงแล้วไง ไอ้ทองดีจะขอมีเมียเดียวเท่านั้น และจะยึดมั่นในคำนี้ตลอดไป
ขอบพระคุณค่ะเจ้าคุณพี่
<laughs>
ลำยงจะพยายามมีลูกสาวให้สมใจเจ้าคุณพี่ให้จงได้
เมียข้าเป็นยังไงปลอดภัยดีไหม
คุณหญิงปลอดภัยเจ้าค่ะ ท่านเจ้าคุณได้ธิดานะเจ้าค่ะ
สะอิ้งขอแสดงความยินดีด้วยเจ้าค่ะ
เข้ามาได้แล้วเจ้าค่ะ
เจ้าคุณพี่
ในที่สุด คุณหญิงก็มีลูกสาวให้พี่จนได้ ขอบใจมากนะ เอาละ คราวนี้คนที่สี่ พี่ขอเป็นผู้ชาย
ตายจริง ยังไม่ทันไรก็ตั้งความหวังใหม่อีกแล้วเหรอเจ้าคะ
<laughs>
<laughs>
ไอ้ทองดี
เอ็งเป็นใคร รูปร่างสูงใหญ่ นุ่งผ้าเตียวผืนเดียวสีแดงอย่างนี้
กูเป็นยมทูต จะมาควักหัวใจของมึงออกไปนะสิวะ
จะยมมาทูตหรือขี้ทูต ก็ถามดาบในมือของข้าก่อนดีกว่า
มึงจะกล้าสู้กูหรือไอ้ทองดี งั้นกู จะเอาดาบใหญ่นี่ กรีดหน้าอกมึง และควักหัวใจมึงออกมาเดี๋ยวนี้
ก็เข้ามาสิวะเข้ามา เข้ามา ทำไมดาบในมือขวาของไอ้ทองดีหักกระเด็นไปง่ายๆอย่างนี้ ฮะ
เพราะมึง ไอ้ทองดีฟันขาว คือพระยาพิชัยดาบหักนะสิวะ กูจะควักหัวใจของมึงละ
อย่าอย่าอย่า
เป็นอันใดเจ้าคะคุณพี่
โอ้
ทำไมผวาลุกขึ้นนั่งกุมหน้าอกตัวเองอย่างนี้
ฮะ พี่ฝันไปเหรอเนี่ย
เรานอนอยู่ด้วยกันอย่างนี้ เจ้าคุณพี่คงต้องฝันไปเจ้าค่ะ แต่ว่าฝันยังไงเหรอเจ้าคะ
ฝันว่า มียมทูตนุ่งผ้าแดงอยากรั้ง รูปร่างสูงใหญ่ เอาดาบมาผ่าอกพี่และควักหัวใจออกไป พี่พยายามสู้ แต่สู้ไม่ไหว
ถ้าเป็นยมทูต เราจะสู้ได้ยังไงแล้วเจ้าคะ แต่นอนต่อเถอะค่ะเจ้าคุณพี่ เพราะฝันร้ายจะกลายเป็นดี
ขอให้เป็นอย่างที่คุณหญิงบอกเถอะนะ อย่าเป็นเทพสังหรณ์เลย
เป็นยังไงเหรอเจ้าคะ
ความฝันเนี่ยเขาว่ามีอยู่สี่อย่าง บุพนิมิต ฝันเพราะกรรมเก่าบันดาลให้เห็นความเป็นไป จิตนิวรณ์ เราคิดกังวลอันใด ก็มักจะเก็บไปฝัน เทพสังหรณ์ ฝันเพราะเทวดาดลใจ และ ธาตุโคภะ กินมากไปก็เลยฝัน อ๋อ เช้าแล้ว <laughs> ไม่นอนแล้ว เราคุยกันดีกว่า
คุยเฉยๆนะเจ้าค่ะ
ก็พูดอย่างนี้ ก็เข้าตำรายิ่งห้ามมันยิ่งยุนี่นา
อย่าทำเป็นเก่งไปเลยเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะ
ปีนี้41แล้วนะเจ้าค่ะ
<laughs>
ผมก็เริ่มจะสองสี
พี่แพ้ผมเท่านั้นนะนอนน้อยผมเลยขาว แต่เรี่ยวแรงยังดีอยู่นะจะกุ้ย <laughs> คนที่หกดีไหม
คุณพี่เนี่ย
ฮึบฮึบฮะ ฮึบ อย่างนั้นฮะฮะฮะโอ้อึบ ฟันบน โอ้ ไม่ไหวแล้วขอรับเจ้าคุณพ่อกระผมขอยอมแพ้
แย่จริงเจ้าแดง เรี่ยวแรงคนหนุ่มสู้คนแก่ไม่ได้ คุณหญิงเห็นไหม
เก่งเจ้าค่ะดิฉันขอปรบมือให้
<laughs> ทำเป็นประชดดีเดี๋ยวเถอะคืนนี้
รู้จักอายลูกอายเต้าบ้างสิเจ้าค่ะ
กระผมไม่ได้ยินอันใดนะครับ
หนูก็ไม่ได้ยินเจ้าค่ะคุณแม่
มีม้าเร็วที่เป็นคนของเราแฝงตัวเข้าไปสืบข่าวในเมืองหลวง กลับมารายงานพระคุณขอรับ
งั้นรีบเอาตัวมันเข้ามาสิวะไอ้ทนาย
ขอรับ เบิกตัวม้าเร็วเข้ามาได้
อ่ะเข้ามา
กระผม
ไม่ต้องรายงานตัวให้เสียเวลา บอกมาว่าเอ็งได้ข่าวอันใดมาบ้างข้ากำลังร้อนใจไว้
เวลานี้ในเมืองหลวงกรุงธนบุรีกำลังระส่ำระสาย ลือกันว่าองค์เหนือหัวพระเจ้าตากสินมีพระสติฟั่นเฟือนไปขอรับ
กูไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้
ใจเย็นๆเจ้าค่ะคุณพี่รีบแจ้งต่อไปสิ
แล้วก็ยังมีข่าวลืออีกว่าพระยาสันเป็นกบฏ กุมตัวองค์เหนือหัวขังเอาไว้ขอรับ
ไอ้เลวชาติ พระยาสัน กูจะไปกุดหัวมาเดี๋ยวนี้ ไอ้ทนาย เรียกประชุมไพร่พลทันที พี่ดีใจ ที่คุณหญิงไม่ห้ามพี่
เจ้าคุณพี่ทำถูกแล้วเจ้าค่ะ องค์เหนือหัวมีพระมหากรุณาธิคุณต่อเราอย่างเหลือล้นจนไม่อาจประมาณได้เมื่อทรงมีภัยเราจะนิ่งดูดายได้อย่างไรเจ้าคะ
ทรงเป็นถึงมหาวีรบุรุษผู้กู้ชาติไทย ทำไมถึงทำกับพระองค์ได้ถึงเพียงนี้
ทนายพาม้าเร็วอีกคนนึงมาขอเข้าพบเจ้าค่ะ
เรียกเข้ามาเลยนะสะอิ่ง
เจ้าค่ะ
อ่ะ มีเรื่องอันใดอีกเหรอวะ
ม้าเร็วบอกว่า
กูไม่ได้ถามมึงไอ้ทนาย ไอ้ม้าเร็วก็หุบปากนิ่งอยู่ได้ แล้วฝุ่นเข้าตาพระรีบควบม้ามาหรือไงวะน้ำตาถึงได้ไหลอย่างเงี้ยฮะ
มีเรื่องใหญ่ขอรับพระคุณ องค์เหนือหัวตากสินพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงสิ้นบุญสวรรคตแล้วขอรับ
เอ็งว่าอะไรนะ ฮะ โอ้ โอ้ ทูลกระหม่อมของไอ้ทองดี ทำไม ทำไม ทำไมโอ้โอ้โอ้
เจ้าคุณพี่ เจ้าคุณพี่ ช่วยกันหน่อยเร็วเข้า เจ้าคุณพี่เป็นลมแล้วเห็นไหม เจ้าคุณพี่ อย่าเป็นอันใดนะเจ้าคะ เจ้าคุณพี่ เร็วๆสิช่วยกันนวดเร็วๆ เร็วๆเข้า
มา